ได้เวลาแล้วพร้อมกันหรือยังจ๊ะแม่แม่จ๋า โอ้โห ถ้าเกิดพร้อมแล้วขอเสียงดังๆให้กับน้องไรอัลกาจบัณฑิตด้วยจ้า
ข้ามันลูกทุ่ง สี่สายผูกด้วยเชือกจูงควายเอนกายแล้วสิ้นลำเค็ญ ไม่ต้องสนใจมาดัดนิสัยข้าเพราะบานเย็นข้ามันลูกทุ่งเองก็คงเห็น ข้าเกิดเป็นคนชาวนา ถ้าเอ็งมองข้าว่าหัวกะลา สมัย สุดที่เอ็งทนได้ ตามใจเถิดแก้วตา จะเป็นหรือชายข้าก็ยังเคยมุงแบบของข้าเอ็งอยากจะรักข้าก็ไม่ว่าเอ็งจะเกลียดข้าไม่ว่า สักน้อยไอ้หนุ่มบางไหน มันใส่กางเกงหุ่นสวยถ้าเอ็งช้างกางเกงขากล้วย คนสวยไม่ต้องมาคอย ถ้าเจ้าบ้านเย็นคิดไปเด่นในกรุงเลิศลอยอยากจะทิ้งข้าให้เศร้าหงอย ข้าจะไม่คอยขวางตา ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุงสีหู ข้าพูดเองมึงกู ฟังดูก็ตรงหนักหนา ข้าชอบไทยดำข้าส่งข้าเสริมข้าพูดบันข้า ข้าแต่งกับเองเองเป็นของข้า ให้เรียกพัญญาแต่ข้าเรียกเมีย ไอ้หนุ่มบางไหน มันใส่กางเกงหุ่นสวยถ้าเองช้างกางเกงขากล้วย คนสวยไม่ต้องมาคอย ถ้าเจ้าบ้านเย็นคิดไปเด่นในกรุงเลิศลอยอยากจะทิ้งข้าให้เศร้าหมอย ข้าจะไม่คอยขวางตา ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุงสีหู ข้าพูดเองมึงกู ฟังดูก็ตรงหนักหนา ข้าชอบไทยดำข้าส่งข้าเสริมคำพูดบังข้า ข้าแต่งกับเองเองเป็นของข้า ใครเรียกพัญญา แต่ข้าเรียกเมีย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีท่านด้วยนะฮะครับจบไปกับเพลงแรกข้ามมาลูกทุ่งอะไรนะ หล่อมากไม่เคยเห็นเลยเหรอ วันนี้ไม่เคยเห็นวันนี้ใช่ไหม พอดีพอพอวางสายเสร็จก็ไปถ่ายรูปไง เห็นแต่ในไลฟ์ไงไม่เมื่อเช้ายังหน้าบวมอยู่ ท่านเหนื่อยไหม ไม่เห็นหน้าแม่แล้วชื่นใจหายเหนื่อย ตอบแบบอยู่เป็น ตอบแบบอยู่เป็นอะไรดีกว่า นะ อะไรนะ กดนิ้วล็อกเลยนะใครโทรติดบ้างเนี่ย นี่จำได้คนโทรเป็นร้อยคนนะจำไม่อ้อยได้คนเดียวเสียงอะ จริงขนาดแม่ที่คลอดมายังจำเสียงแม่ไม่ได้เลย พอแม่ถามแม่บอกนี่แม่เองแม่ไหนอะ แม่ไหนก่อนมีหลายแม่ไงเราคนมีหลายแม่เออ ใครติดอีกครับไม่ติดไหม นี่เขาสายกันทั้งนั้นแหละพวกเนี้ย ปิดสามคนปิดท้ายใช่ไหมใช่เห็นอยู่พี่ปรางหนูก็จำไม่ได้เหมือนกันจำเสียงไม่ได้เหมือนกันพอตอนท้ายเฉลยอ๋อจำได้แล้วแต่ละคนในเวลาถามชื่อพูดยาวถึงนามสกุลนะ และคือบางคนมันมันไม่ได้ยาวมากไงแต่บางคนคือนามสกุลแบบมีณอยุธยามีอะไรมาอีกเนี่ยอืม แล้วพูดชื่อเล่นไม่ได้นะบางคนต้องเอ่ยเอ่ยชื่อให้เต็ม เอาพอพูดโอ้ยแม่ได้ยศนู่นนี่นั่นมาเลยโอ้โหแม่จ๋า แม่ถ้าขนาดนั้นแม่จ้างมาจับหนู ผมก็เครียดไม่ไหวเหมือนกัน